คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องต้อมพารวยค่ะ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ทุกๆคนนะคะเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูวันนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ต้อมด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะต้อมลงคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์หวยฮานอยหวยมาเลหวยหุ้นแนวทางรัฐบาลไทยคลิปเลขเด็ดคนดังนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครละค่ะ มาดูผลลาวสตาร์ ของวันที่เก้านะคะเมื่อวานกันเลยนะคะเพื่อนๆลาวสตาร์ออก สอง หนึ่ง สี่ แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะคะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับนะคะเด่นคือเลขเจ็ดนะคะ เด่นคือเลขเจ็ดเราเข้าตัวกลับนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเจ็ด ก็ถือว่าผ่านนะคะเราเข้าตัวกลับค่ะเรามาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวสตาร์งวดประจำวันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆเลขในตารางจะมีเลขห้า เลขสี่ เลขแปดเลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งเลขศูนย์นะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคือเลขเจ็ด กับเลขเก้านะคะ เลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ตามตัวเดิมไปก่อนนะคะเพื่อนๆอาจจะออกเป็นตัวกลับนะอาจจะออกเจ็ดศูนย์ก็ได้นะคะแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะคะเพื่อนๆเลขเก้าก็จะมีเก้าศูนย์ค่ะ เก้าสี่นะคะแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ ตัวกัน กันเลขแปดนะคะ กันเลขแปด มีแปดศูนย์ แปดสองนะคะแปดเจ็ดค่ะส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆ หนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดนะคะตัวสุดท้ายก็คือห้าสี่ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้องเจาะให้นะคะนำเลขในตารางลาวสตาร์ไปจับชุดกันเองได้นะคะเพื่อนๆจับชุดสองตัวสามตัวได้เลยนะคะส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งและสายรูดนะคะนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขเจ็ดรูดเลขเก้านะคะเพื่อนๆที่สำคัญต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยซื้อหวยอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ วันนี้ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะโชคดีตลอดวันและก็ตลอดไปด้วยนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย